หมด
มีอะไรบ้าง
ก็ช่ว
ไอติมอ่ะ
งนี้จนถึงบ่ายๆอ่ะพี่คิดว่าจะให้ เป็นกิจกรรมวันเด็กไปอ่ะเพราะว่าทางเราก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ
ให้ความร่วมมือตำรวจ
คุยกั บทั้งเขตแล้วก็ตำรวจว่าไม่อยากไปรบกวน
กิจกรรมวันเด็ก
ใช่กิจกรรมวันเด็ก ของทำเนียบที่มันมีปกติอยู่แล้ว
ไม่ใช่แนวนอน ถ่ายคลิปไปใช้ในทีวีอ่ะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
อะไรนะ ก็สำหรับกิจกรรมของคปท.ในวันที่ 13 มกราคม 2567 คือวันนี้ถือว่าเป็นวันเด็กแห่งชาติด้วยแล้วก็บริเวณทำเนียบรัฐบาลซึ่งเป็นจุดที่ใกล้เคียงกับจุดที่เรา ตั้งจุดในการทำกิจกรรมตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยก็เป็น จุดที่มีการจัดงานวันเด็กทุกปีอยู่แล้วซึ่งเราก็ให้ความร่วมมือกับทางทำเนียบรัฐบาลและทางเขตดุสิตที่ขอความร่วมมือมาเราก็เลย มาร่วมกันจัดกิจกรรมวันเด็กแต่เราก็มีกิจกรรมในส่วนของเราคือการแจก ของเล่นให้เด็กบางส่วนตุ๊กตาแล้วก็มีอาหารแล้วก็ไอศกรีมบางส่วนส่วนกิจกรรมทางการเมืองที่เรา มีตามปกติจะเริ่มประมาณเวลา 15:00 น. นะครับซึ่งใน 15 นาฬิกาก็จะมีการเปิดเวทีปราศัยกับพี่น้องประชาชนเป็นเรื่องปกติแต่ในขณะเดียวกันเมื่อวานที่เรากล่าวว่าเราจะเริ่มล่ารายชื่อ 20,000 รายชื่อเพื่อยื่นให้กับประธานรัฐสภาให้ประธานรัฐสภาตรวจสอบผ่านประธานศาลฎีกานั้นเราจะเริ่มล่ารายชื่อตั้งแต่ เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปสำหรับพี่น้องประชาชนที่อยู่ในเขตกรุงเทพมหานครหรือพี่น้องต่างจังหวัดที่จะส่งเอกสารมาก็สามารถที่จะส่งมาหรือมาร่วมในการลงลายมือชื่อพร้อมเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านและก็ใบแสดงความเจตจำนงในการร่วมลงลายมือชื่อนะครับนี่คือกิจกรรมคร่าวๆของวันนี้ครับ
ในส่วนไฮไลท์บนเวทีวันนี้ล่ะคะเนื้อหาจะมุ่งเน้นไปที่อะไรยังไงบ้าง
ก็ผมคิดว่าเนื้อหาหลักที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็เป็นเนื้อหาที่ยังคงต้องพูดก็คือหนึ่งก็คือการรักษากระบวนการยุติธรรมที่คปท.เน้นย้ำมาโดยตลอดเพราะว่า142 วันที่นักโทษชายทักษิณนอนอยู่ในโรงพยาบาลนี่ก็ไม่ได้มีความคืบหน้าของหน่วยงานหรือข้าราชการที่เกี่ยวข้องในการที่จะปกป้องรักษากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วภารกิจของคปท.ที่ออกมา รณรงค์เรียกร้องในครั้งนี้ก็คือภารกิจในการปกป้องรักษากระบวนการยุติธรรมพี่น้องที่จะร่วมการปกป้องรักษากระบวนการยุติธรรมสามารถที่จะมาร่วมแสดงพลังกับเราได้ การแสดงกิจกรรมในครั้งนี้อาจจะไม่เรียกว่าเป็นการชุมนุมใหญ่ซะทีเดียวนะครับแต่เป็นการแสดงให้เห็นว่ามีพี่น้องประชาชนคนไทยที่ไม่เห็นด้วยกับการช่วยเหลือนักโทษชายทักษิณไม่ต้องให้นอนอยู่ในคุกครับผม
แล้วเราจะมีไฮไลท์อะไรเป็นพิเศษไหมในวันนี้หรือว่าต่อเนื่องอย่างครั้งนี้
ก็ไฮไลท์ก็เป็นการปราศัยบนเวทีครับซึ่งก็มีแขกบางส่วนที่ตอบรับมาร่วมในการ ปราศัยแล้วก็พูดคุยกับพี่น้องประชาชน
ถึงขั้นเซอร์ไพรส์เลยไหมแขกที่ว่า
อะไรนะครับ
ถึงขั้นเซอร์ไพรส์เลยไหมแขกที่ว่า
ไม่ครับไม่ครับคือก็เป็นการปราศัยเพื่อให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนมากกว่าคือเราเน้นให้ข้อมูลให้ข้อเท็จจริงและความรู้ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้นำข้อมูลในการรักษา นักโทษชายทักษิณกรณีที่ มีการยืนยันจากคุณหมอตุลว่าแพทย์ที่รักษานักโทษชายทักษิณที่โรงพยาบาลตำรวจ แทบจะไม่มีแพทย์ของโรงพยาบาลตำรวจเลยอันนี้ก็เป็นข้อมูลใหม่ที่ทำให้เรารับทราบว่าที่อ้ำอึ้งในการตอบคำถามหน่วยงานต่างๆตอบคำถามคปท.ตอบคำถามคุณศรีสุวรรณว่า แพทย์รักษาด้วยอาการอย่างไรเนี่ยสุดท้ายแล้วเรามารับทราบว่าแพทย์โรงพยาบาลตำรวจไม่ใช่คนรักษานักโทษชายทักษิณแต่เป็นแพทย์ที่เกษียณอายุราชการและเคยอยู่ในโรงพยาบาลตำรวจเท่านั้น
เรา
ก็
มีข้อมูลถึงขั้นว่าแพทย์ชอช้างที่ว่าเป็นคนสร้างสตอรี่เลยเนี่ย
ผมคิดว่าหลังจากนี้ไปคปท.คงจะช่วยกันหาคำตอบว่านายแพทย์ชอช้างเนี่ยเป็นใครกันแน่นะครับ อันนี้เราพอจะทราบแล้วว่าเป็นกลุ่มคนแพทย์ไม่กี่คนที่เกี่ยวข้องกับการรักษาเดี๋ยวในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ไปเราคงต้องไปสืบว่านายแพทย์ที่เกี่ยวข้องกับการรักษานักโทษชายทักษิณที่เคยอยู่โรงพยาบาลตำรวจและเกษียณอายุราชการไปแล้วบุคคลกลุ่มนี้เป็นใครกันบ้างนะครับ
และในส่วนของไอการปราศัยเนี่ยวันที่14เนี่ยเราก็จะยุติตามที่กำหนดเดิมใช่ไหม
คือตามที่เราได้แจ้งการชุมนุมด้วยแล้วก็แจ้งกับพี่น้องประชาชนว่าในช่วงแรกเราจะรณรงค์ในประเด็นนี้จนถึงวันที่ 14 แต่หากว่าพี่น้องประชาชนที่มาร่วม มีจำนวนพอสมควรและยืนยันว่าจะปักหลักพักค้างต่อจากนั้นก็จะมีการหารืออีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ
ครับผมครับ ขอบคุณมาก
จำกันได้จำกันได้
บ่ายโมงบ่ายโมงล่ารายชื่อ
ใช่ใช่
โอเคจะไปเสือล่ารายชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จบแล้วไป สำหรับพี่น้องที่ จะร่วมกันลงลายมือชื่อนะครับก็ตามเอกสารที่เป็นตัวอย่างก็คือต้องเตรียม สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านรวมทั้งเอกสารการร่วมลงชื่อตามมาตรา 234 วงเล็บ 1 ประกอบรัฐธรรมนูญ พุทธศักราช 2560 อันนี้คือเขาเรียกว่าใบริเริ่มในการร่วมลงลายมือชื่อเพราะฉะนั้นแล้ว ใครที่ จะมาร่วม ก็นำเอกสารหลักฐานต่างๆมาร่วมได้แต่ การลงลายมือชื่อตรงนี้ ต้องย้ำนะครับว่าต้องเป็นพี่น้องที่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง นะครับพี่น้องที่เคยไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเมื่อครั้งที่ผ่านมาเท่านั้น ถ้าหากครั้งที่ผ่านมาก็คือการเลือกตั้งเมื่อครั้งที่ผ่านมาไม่ได้ไปลงเลือกตั้งก็ไม่สามารถที่จะร่วมลงลายมือชื่อนี้ได้ ครับผม ครับ พอก่อนก็ได้ สำหรับพี่น้องที่จะร่วมสนับสนุนกิจกรรมของคปท.นะครับซึ่งบางส่วนก็ได้สนับสนุนไปแล้วก็คือการร่วมกัน บริจาคหรือร่วมกันสนับสนุนด้วยการซื้อ เสื้อรณรงค์ของคปท.ในการแบบที่ผมใส่นี่นะฮะ ก็สามารถที่จะมา ร่วมสนับสนุนที่พื้นที่ชุมนุมได้ในขณะเดียวกันก็สามารถสั่งกับทางเพจของคปท.และเพจของ ส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับคปท.นะครับก็ วันนี้ก็ถือว่ามีพี่น้องประชาชนให้ความสนใจแล้วก็มาร่วมกันสนับสนุน ผมในฐานะที่เป็นตัวแทนคปท.ก็ ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่ร่วมกันสนับสนุนคปท.มาโดยตลอด สำหรับเงินบริจาคของพี่น้องทุกท่านที่ร่วมกันบริจาคเราจะนำมาใช้ในการสนับสนุนการทำกิจกรรม อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็อย่างถูกต้องตามวัตถุประสงค์ของพี่น้องทุกคนขอบคุณมากครับ
600ไปต่อมาเหลือ400 430ขอไม่ซื้อนะเอา
ขอโทษนะที่ขี้เมื่อกี้